ทัย สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพียงเดือนละ 50 บาท สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อรับฟังเรื่องเฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ตอนที่ 5 ความลับของมาวิน เลน่ารู้สึกตัวอีกครั้งก็สายจนเกือบเที่ยง เธอได้รับการดูแลอย่างดีอีกแล้ว อาหารถูกจัดเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์เสร็จสรรพ มาวินล่ะคะ จนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่เห็นเขา เขาจะไม่อยู่ 2-3 วันเท่านั้น ไปไหนเหรอคะ เรื่องงาน เลน่านิ่งเงียบไป เธอไม่ได้รู้สึกว่าลีโอหลบเลี่ยงการตอบคำถามของเธอแต่อย่างใด เธอกลับคิดในทางตรงข้ามว่านี่เป็นพฤติกรรมปกติสินะ ถ้าถามมากจะดูผิดปกติไป เลน่าจึงทำเพียงพยักหน้า ตั้งหน้าตั้งตากินมื้ออาหารบำรุงร่างกายตรงหน้าเงียบๆ ลีโอยกยิ้มเล็กน้อย จะว่าไปเลน่าแบบนี้ ในสถานการณ์นี้ไม่สร้างความลำบากอะไรให้เขาเลย ก็ดี ทางด้านมาวินที่ต้องมายังสถานที่ที่ตนจากไปนาน เลือกได้เขาย่อมเลือกที่จะไม่มาอีก มาแล้วเหรอ มาวินมองเจ้าของเสียงทักทายนั้นด้วยแววตาไม่ใยดี นี่ ไม่พอใจแล้วไง ไม่ต้องการแล้วไง นายก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องกลับมาที่นี่ หุบปากไปซะ มาวินผู้สุขุมเยือกเย็น มีอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่น่าแปลก คนที่เขาใส่อารมณ์ด้วยกลับไม่โกรธเคืองเขาแต่อย่างใด โอเค นายไปเตรียมตัวสำหรับการประมูลเถอะ มาวินไม่กล่าวลาเดินออกไปทันที เจ้านาย แพทริกยกมือห้ามลูกน้องก่อนที่จะเอ่ยอะไรออกมา เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าลูกน้องเขาจะพูดอะไร อย่างไรแล้วที่นี่ก็ต้องพึ่งมาวิน บุญคุณที่พ่อฉันเลี้ยงดูมันมา ก็เป็นเกราะคุ้มตัวมัน และคุ้มที่ให้ที่นี่มีรายได้มากมาย อยู่อย่างที่เป็นอยู่ ลูกน้องของแพทริกพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แม้จะอธิบายให้ลูกน้องเข้าใจ ไม่ให้ทำอะไรผลีผลามแล้วก็ตาม แต่ภายในใจแพทริกเองก็ไม่อาจวางใจ สบายใจได้ แม้เขาจะทำการตลาดโดยใช้มาวินเป็นเหยื่อให้กับสาวๆที่มักมาก ไม่ว่าจะสาวแก่สาวอ่อน ต่างก็รั้งรอวันนี้ มีลูกค้ากี่คนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ 148 คนครับ แพทริกพึงพอใจอย่างมากกับจำนวนสมาชิกตัวเลขที่เพิ่มขึ้น หลายเดือนมานี้รายได้ของที่นี่เท่าทวีคูณอย่างล้นหลาม แนวทางการตลาดของเจ้านายเจ๋งมากครับ ตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกของมาวินเมื่อครั้งก่อน เสียงลือเสียงเล่าอ้างกระจายในวงการ เหล่าผู้หญิงที่มีเงินต่างก็แห่เข้ามาสะสมแต้มเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการประมูลมาวินในครั้งที่สอง แล้วผู้หญิงคนแรกที่ประมูลมันไปได้ ได้มาปรากฏตัวที่นี่อีกหรือเปล่า คราวนี้ลูกน้องส่ายหน้า ไม่เลยครับ เธอหายไปอย่างลึกลับ แพทริกหวนคิดถึงใบหน้าหวานๆงดงามไร้เดียงสานั้น แล้วหัวใจเขาก็สั่นไหว เขาไม่แคร์เลยว่าเธอจะผ่านศึกหนักมากับมาวินแล้วก็ตาม เธอเป็นใครมาจากไหน เขาส่งคนตามหาเธอแทบพลิกเมือง แต่ยังไงก็หาไม่เจอ รอดูไปก่อน เธออาจจะปรากฏตัวอีกครั้งก็ได้ จะเป็นไปได้ยังไงครับ หลายเดือนมานี้เธอไม่ได้มาสะสมแต้มเลยนะครับ เรื่องนั้นสำคัญด้วยเหรอ สั่งการไป ถ้าเธอปรากฏตัว ให้พวกเราจับตัวเธอไว้ในทันที ลูกน้องขานรับอย่างแข็งขัน และขอตัวออกจากห้องไป เมื่อได้อยู่เพียงลำพัง แพทริกนั่งลงและเปิดวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ของมาวินกับหญิงสาวคนนั้น ดวงตาเธอช่างว้าวอนเย้ายวน ยากที่ใครได้มองแล้วจะผละจากมาได้ นิ้วหนาลูบโครงหน้าเล็กผ่านหน้าจอคอมที่กดค้างภาพในท่าที่เธอแหงนเอียงมาทางกล้องที่ซ่อนเอาไว้อย่างไม่ตั้งใจ ในตอนที่เปิดดูวิดีโอนี้ครั้งแรก เขากลับรู้สึกว่าเหมือนเธอรู้ว่าตรงนั้นมีกล้อง สายตาเธอกำลังเชิญคนที่อยู่หลังกล้องให้เข้าไปลิ้มลองเธอ แค่มองและจินตนาการ แพทริกก็รู้สึกเรียกใครเข้ามาที เขากดอินเตอร์คอมสั่งการ ลูกน้องข้างนอกเข้าใจดี ไม่กี่นาที เสียงส้นสูงกระทบพื้นก็ดังเข้ามา แพทริกปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ นี่เป็นความลับของเขาที่ไม่อาจให้ใครรู้ได้ว่าเจ้าพ่ออย่างเขาที่มีอาชีพขายเนื้อหนังมังสาของผู้หญิงและผู้ชายบำเรอกาม กลับอ่อนไหวเพียงภาพของหญิงสาวที่แม้แต่ชื่อก็ไม่รู้จัก ไม่ใช่สิ ในตอนนั้นไม่ใช่เฉพาะเขาที่ได้รับการผ่าตัด ยังมีมาวินและคนอื่นๆ รวมทั้งสิ้น5คน แต่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีเพียงเขาและมาวิน แต่มาวินกลับประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้อย่างมาก มาวินเป็นที่ต้องการของผู้หญิงมากมายอย่างเต็มใจ ต่างกับเขาถ้าไม่มีอำนาจของพ่อและเงินเขา ทั้งๆที่มีของดีกลับไม่ได้รับความจริงใจแต่อย่างใด แน่น แพทริกครางและต้องกลับไปพิจารณาใบหน้าที่ถูกตกแต่งไว้จัดจ้านในทันที อายุเท่าไหร่ แพทริกเอ่ยถามพร้อมกับบังคับมือให้เธอขยับสะโพก 21 ค่ะ หล่อนก็ไม่อาจกักเก็บเสียงครางจากความเสียวซ่านที่ได้รับในตอนนี้ รับแขกมากี่ครั้งแล้ว 3 ครั้งค่ะ เธอตอบเสียงขาดขาดหายหายตอนที่หล่อนเดินเข้ามาในตอนแรก ด้วยท่าทางจัดจ้าน ประกอบกับการแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูเกินอายุ เขามองผ่านๆ ก็คิดว่าเธอผ่านมาไม่น้อย และอาจจะเป็นผู้หญิงที่เขาเคยเรียกมาใช้งานแล้ว จึงไม่ได้สนใจมากนัก เสียบริสุทธิ์ครั้งแรกกับใคร ใช่ลูกค้าที่นี่หรือเปล่า ตัวเธอร้อนเผาร่างกายเริ่มชุ่มไปด้วยเหงื่อ เธอส่ายหน้า กับแฟนตอนอายุ 19 ค่ะ เฮ้ย เด็กสมัยนี้ใจกล้าเร็วจริงๆ แล้วแฟนเธอไม่ว่าเหรอที่มาทำงานแบบนี้ เราเลิกกันแล้วค่ะ ทำไม หนูอยากได้เงินมากกว่านี้ แพทริกหัวเราะกับคำตอบที่ตรงไปตรงมา แล้วของฉันถูกใจเธอไหม หนูชอบมากค่ะ งั้นเดือนนี้เธอไม่ต้องรับลูกค้า ฉันชอบความตรงมาตรงไปของเธอ ค่ะ เสียงตอบรับอย่างไม่ต้องคิด และช่วงเวลานี้เองที่แพทริกลืมใบหน้าไร้เดียงสาดวงตาเย้ายวน สนุกกับหญิงสาวตรงหน้าได้อย่างเบิกบานใจ พี่มาวินครับ งานนี้จะเริ่มในอีกครึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่ของผับเข้ามาแจ้งมาวินที่เข้ามาอยู่ในห้องนอนใหญ่ที่ถูกจัดไว้อย่างหรูหรา เดี๋ยวเขาต้องออกไปปรากฏตัวบนเวที และกลับเข้ามาในห้องนี้ พร้อมกับหญิงสาวที่ชนะในคืนนี้ เขาจะมีมูลค่าเท่าไหร่กันในคืนนี้ มาวินหวนคิดตอนที่เขาถูกประมูลครั้งแรกเมื่อหลายเดือนก่อน เขาไม่ได้มีความตื่นเต้นใดๆ มันก็แค่แนวทางการตลาดใหม่ สร้างชื่อสร้างอรรถรสให้กับหญิงสาวที่มีเงินทั้งโสดและไม่โสดที่ชอบเที่ยวหาความสุขกับผู้ชายแบบเขา รักสนุกแต่ไม่คิดผูกพัน ครั้งนั้นเป็นการประมูลครั้งแรกที่ผับทดลองตลาดแบบนี้ แน่นอนว่าราคาเริ่มต้นย่อมเป็นตัวเลขธรรมดาที่หญิงชอบเที่ยวทุกคนเข้าถึงไม่มีแม้แต่ค่าตั๋วเข้าประมูล หรือแม้แต่การสะสมแต้มจากการมาใช้บริการในผับ การตลาดเหล่านี้ล้วนเป็นการคิดของแพทริกทั้งสิ้น ทั้งๆที่เติบโตมาพร้อมกันแท้ๆ แต่มาวินไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อ เป็นเพียงเด็กกำพร้าที่พ่อของแพทริกรับอุปการะเลี้ยงดู การเลี้ยงดูที่ผ่านมาของพ่อระหว่างเขากับแพทริกก็ไม่ได้แตกต่างกัน พวกเขาต่างก็เข้ารับการผ่าตัดให้เอ็นเนื้อพิเศษเหนือกว่าผู้ชายปกติทั่วไป ในเมื่อมาวินไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อ ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆของแพทริก รูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาย่อมแตกต่างกัน แน่นอนว่าเขาย่อมโดดเด่นกว่าแพทริกอย่างไม่ต้องสงสัย ความสัมพันธ์เยี่ยงพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกันกลับถูกความริษยาเข้าแทนที่ แน่นอนอีกครั้งว่าคนที่ถูกริษยาก็ต้องเป็นเขาเอง หลังจากพ่อเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน แพทริกก็เข้ามาดูแลกิจการแทนในฐานะบุตรชายคนเดียวของพ่อ ทุกอย่างของพ่อก็ต้องตกเป็นของแพทริก ส่วนเขาก็เป็นเพียงผู้ถือหุ้นเล็กๆ ที่พ่อได้มอบให้ตั้งแต่แรกเดิมอยู่แล้ว จึงไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร นายจะไปก็ได้ แต่นายจะอกตัญญูไปโดยไม่สนใจที่นี่ ที่นี่พ่อสร้างขึ้นมา และที่นี่คือที่ที่ให้การศึกษาเลี้ยงดูนายจนเติบใหญ่ ในตอนนั้นเขาที่ยังคงต้องทำงานเป็นสินค้าของผับแห่งนี้ ได้ขอประกาศเดินออกจากที่นี่ไปโดยที่ไม่รับอะไรทั้งสิ้น พร้อมจะโอนหุ้นของเขาคืนให้แพทริกทั้งหมด แต่แพทริกกลับไม่ยินยอม ใช้บุญคุณของพ่อเป็นตัวบังคับเขา เขากับแพทริกจึงถกตกลงกันอยู่นานจึงได้ข้อสรุปว่าเขาจะมาเป็นสินค้าให้ทางผับจัดการประมูลเป็นจำนวน 5 ครั้งเท่านั้น เป็นการคืนหนี้ค่าเลี้ยงดูที่ผ่านมา ปลดเปลื้องภาระที่ตกลงกันแล้ว เขามาวินไม่เกี่ยวข้องใดๆกับผับแห่งนี้และแพทริกตายก็ไม่ต้องมาเผาผีกันเลย สัญญาที่ทั้งสองให้ไว้แก่กัน การประมูลครั้งที่สอง ความรู้สึกของเขาแตกต่างกับครั้งแรกอย่างสิ้นเชิง ครั้งแรกไร้ซึ่งการตื่นเต้น แต่ผลที่ได้กลับล้ำค่ามหาศาล แม้ครั้งนี้เขาก็ยังไม่ตื่นเต้น จะมีก็เพียงความรู้สึกที่ผิดที่มีต่อเลน่า เขาเชื่อว่าเลน่าคือของขวัญที่สวรรค์ประทานมาให้เขาเมื่อเขาตัดสินใจจะออกจากวังวนคาวโลกีนี้ ชีวิตต่อจากนี้ของเขาเป็นของเลน่า ครั้งแรกที่แพทริกเปิดการประมูลร่างกายของเหล่าผู้ชาย ในตอนนั้นยังมีชายหลายๆคน เขาเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาให้หญิงสาวแย่งประมูล จึงเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะต้องมาเจอกับสภาวะแบบที่เหลือเขากับหญิงสาวเพียงไม่กี่คนในตอนนั้น ฉันจะเอาคนนี้แต่จู่ๆในตอนนั้นหลังจากที่เขาออกมายืนบนเวทีอยู่นาน ก็ยังไม่มีใครให้ราคาตัวเขาเสียที เสียงหวานๆเล็กๆ ดังก้องมาจากมุมหนึ่งของห้อง ความน่าสนใจของเหล่าสาวๆที่ส่างซาไป กลับเรียกกระแสให้ทุกคนกลับมาสนใจ ซึ่งเธอคนนั้นเมาหนักเลย มันเป็นคืนที่ฝนตกหนักเขาจำได้ดี ในเมื่อเขาพบกับฮีโร่ มีหรือว่าเขาจะไปกับคนอื่นที่ไม่เห็นค่าในตัวเขา ซึ่งในคืนนั้นเขาเสียน้ำให้เธอด้วยเงินเพียงไม่เท่าไหร่ที่ออกมาจากกระเป๋าของเธอ ค่าเหล้า1ขวดยังแพงกว่าค่าตัวเขาในคืนนั้นด้วยซ้ำ แต่คืนนั้นเป็นคืนที่เขามอบจูบแรกที่ดูดดื่มให้กับหญิงสาวที่ประมูลตัวเขาไป เลน่านั่นคือชื่อเธอ และเธอก็ทำให้เขาโด่งดังเมื่อผับปล่อยคลิปสั้นๆที่ตัดต่ออย่างงดงามระหว่างเขากับเธอออกไปให้เฉพาะแขกที่เข้ามาในผับได้เห็นเป็นการเรียกน้ำย่อย ทางผับเบลอใบหน้าเธอ แต่กลับไม่ปิดบังดวงตาไร้เดียงสาที่แสดงความรู้สึกยามที่ถูกเขาทิ่มแทงกระแทกใส่ เขารู้ดีว่าความรู้สึกที่ถูกเผยแพร่ไปไม่ใช่การแสดงเกินจริง อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยที่ได้เห็นเธอ ผู้หญิงอื่นที่ได้เห็นเธอยามอยู่ใต้ร่างเขา เลน่าก็กลายเป็นผู้หญิงที่ถูกอิจฉาในทันที มาวินเดินออกจากห้องชุดสุดหรูไปยังเวที อย่างไรก็ต้องให้ผู้ประมูลได้ยลชมสินค้าก่อน ไม่มีใครสามารถคาดเดาอารมณ์ความรู้สึกของคนผู้นี้ได้ ดวงตาเขานิ่งสงบ ท่วงท่าท่าทางเขามั่นคง นี่เหรอผู้ชายที่ขายตัวได้ เขามาวันนี้ก็เพื่อเอาร่างกายมาบำเรอให้กับผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศและเงินมหาศาล แต่ที่ผับแห่งนี้ไม่ได้เห็นเงินสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของลูกค้า ผู้หญิงที่จะมาเจอกับมาวิน แน่นอนว่าจะไม่ใช่สาวใหญ่ที่เสี่ยงต่อการดับคาเตียง จึงทำให้มาวินคลายความกังวลเรื่องนี้ไป แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทางผับจะเห็นแก่หน้าเขาทั้งหมด แพทริกต้องการเผยแพร่ภาพเบลอของหญิงสาวผู้ชนะออกสื่อเป็นจุดขายของผับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทางผับจะไม่รับสาวใหญ่มาหาความสุขเพื่อลดความยุ่งยาก ที่นี่จะมีหน่วยห้องพยาบาล ก่อนที่ชายหนุ่มจะพาสาวใหญ่ขึ้นเตียง เจ้าหน้าที่ที่หน่วยพยาบาลจะต้องตรวจร่างกายของลูกค้าเสียก่อน ผับแห่งนี้ไม่ใช่มีเฉพาะของลูกค้าหญิงเท่านั้น กลุ่มลูกค้าชายที่มาหาความสุขกับหญิงสาวก็มีเช่นกันแต่ไม่มากสักเท่าไหร่ หญิงสาวที่มาทำงานที่นี่จึงมีไม่มาก แต่ที่โดดเด่นคือพวกหล่อนเป็นของสดใหม่ รับแขกน้อยแต่รับแขกคนที่มีชื่อเสียงที่ต้องการปกปิดตัวตน ผับจึงมีแต่ห้องหรูแบบส่วนตัวเท่านั้น และผับไม่ปิดโอกาสผู้หญิงเหล่านั้นที่บริการแขกชั้นสูงจนเป็นที่ถูกใจของแขก ก็จะถูกซื้อออกไป บ้างก็ไปเป็นภรรยาออกหน้าออกตา บ้างก็ไปเป็นภรรยารอง บ้างก็ถูกซื้อเป็นรายปี ก็แล้วแต่ต้องการของแขก ของเก่าไปของใหม่ก็มาทดแทน ผู้หญิงเหล่านี้ก็จะซาบซึ้งในบุญคุณของผับที่ไม่ได้เอาเปรียบพวกเธอ ก็จะแนะนำหาลูกค้าทั้งหญิงชายให้มาใช้บริการที่นี่ต่อไป ไม่มีอะไรจะต้องเสียและร้ายกาจเลยสำหรับนโยบายการทำงานของผับแห่งนี้ กรี๊ดทันทีที่สปอตไลท์ส่งแสงไปยังมาวินที่ยืนพร้อมอยู่ เหล่าหญิงสาวต่างก็กรีดร้อง ดังกับว่าได้พบเจอดาราที่ตัวเองชื่นชอบก็ไม่ปาน ตัวจริงหล่อกว่าเยอะเลย ของเขาใหญ่มากจริงๆอย่างนั้นเหรอ ความใหญ่จริงไม่จริงฉันไม่แคร์แล้วตอนนี้ เพราะความหล่อคือของจริง จริง ถ้าวิดีโอไม่ตัดต่อ ฉันว่าแรงเขาต้องดีมากแน่ๆ ซอยถี่เร็วแรงแบบนั้น ผู้หญิงอย่างเราต้องคลั่งแน่ๆ เสียงกรีดร้องบ้างกระซิบกระซาบบ้างพูดคุยในถ้อยคำหยาบโลนบ้าง สื่อความในบ้าง เกิดขึ้นในทันทีที่มาวินปรากฏตัว มาวินสวมเสื้อไหมพรมเข้ารูปสีเข้ม เผยให้เห็นว่าร่างกายที่ซ่อนอยู่ภายใน ช่างกำยำน่าเกรงขาม ยั่วกิเลสให้อยากจับต้องจนมือไม้สั่น เขาสวมกางเกงยีนสีเข้มตามสมัยนิยม สวมรองเท้าผ้าใบ การแต่งตัวไม่มีอะไรต้องหวือหวา แต่ก็สมกับบุคลิกของเขา เอาละครับสาวๆ ใกล้ได้เวลาเสนอตัวเลขกันแล้วนะครับ ไม่มีกติกาอะไรมากมาย คนที่ให้มากที่สุดก็ได้เวลาและร่างกายเขาไปครอง ประหยัดช่วงเวลาในการประมูลมากเท่าไหร่ เวลาการเป็นส่วนตัวของคุณสาวๆ ก็มากขึ้นด้วย 8 ชั่วโมง เริ่มนับถอยหลัง ปี๊ดและหน้าจอใหญ่สีดำก็ปรากฏตัวเลขดิจิตอล ตัวเลข 8 ชั่วโมงค่อยๆลดลง สาวๆร้องออกมาอย่างไม่พอใจ เมื่อต่างก็เพิ่งรู้เงื่อนไขข้อนี้ 10 ล้าน เสียงแรกก็บอกราคาที่ทำให้คนทั้งห้องต้องร้องฮือ อย่างพร้อมเพรียงโดยไม่ต้องนัดหมาย ผู้ชายขายตัวคนหนึ่ง เพียงคืนเดียวจะมีราคามากขนาดนี้เลยเหรอ ยังไม่มีตัวเลขอื่นเสนอขึ้นมา มาวินที่กำลังจะเดินกลับเข้าไปถึงกับชะงักเท้า เพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าครั้งแรกเขาก็ถูกเสนอราคามาให้มากเพียงนี้ สปอตไลท์ส่งไปยังเจ้าของเสียง มาวินขบกัดกรามแน่นทันทีที่เห็นหน้าเธอได้ชัดขึ้น โรซาลี ทำไมถึงเป็นหล่อนไปได้ ทั้งสองสบตากันในที่สุด แววตาของโรซาลีสื่อความหมายจนมาวินเข้าใจโดยทันทีว่า เธอบอกเขาว่าเธอหาเขาพบแล้ว 15 ล้าน มาวินย้ายสายตาไปยังเจ้าของเสียงยอดประมูลใหม่ เขาขอให้เธอคนนี้ชนะ แต่ 30 ล้าน โรซาลีตอกฝาโลงไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำ มาวินหายไปจากบนเวทีแล้วด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี แน่นอนว่าโรซาลีต้องจ่ายเงินก่อนเท่านั้นถึงจะไปหามาวินได้ โรซาลีเตรียมตัวมาอย่างดีทำให้มาวินที่กลับเข้ามาในห้องไม่ถึง10 นาที ประตูห้องเปิดพร้อมกับร่างระหองเดินเข้ามา โรซาลีชอบกลิ่นหอมในห้องนี้ในทันที มันช่างลงตัวกับมาวิน เขาอยู่ตรงนั้นคิ้วหนาขมวดมองเธอ แน่ล่ะ เขาต้องแปลกใจและคิดไม่ถึงว่าเธอจะหาเขาเจออีกครั้งในสถานที่เดิม เธอกับเขาใช่ว่าไม่เคยกันมาก่อนเสียหน่อย ทำไมนะ ทั้งๆที่เธอก็เจอเขาก่อนเลน่า ทำไมตอนนั้นเธอกับเขาถึงไม่ลงเอยกัน หรือเพราะว่าเธอไม่กล้าหาญพอที่จะพาเขาออกจากที่นี่ เธออาจจะเป็นพวกที่รู้ตัวรู้ใจตัวเองช้าก็ได้ เธอรู้ใจตัวเองหลังจากที่เห็นมาวินสนิทสนมกับเลน่า ถ้าตาไม่บอดเธอต้องดูออกว่าสองคนนั้นมีความลึกซึ้งกัน และเมื่อเธอกลับมาที่ผับแห่งนี้อีกครั้ง จึงทำให้เธอได้รู้ว่ามาวินจากไปแล้ว ในตอนนั้นเธอเกิดการสิ้นหวัง หัวใจเธอปวดร้าว แต่ในความมืดมนนั้น จู่ๆจอก็ฉายภาพมาวินกับเลน่า แน่นอนว่าเลน่าถูกเบลอภาพไว้ แต่เพราะเธอเคยเจอเลน่ามาก่อน จึงมองออกว่านั่นเป็นเลน่า เธอจึงต้องกลับมาใช้บริการเป็นลูกค้าของที่นี่ เพื่อให้ได้มีสิทธิ์มีแต้ม ที่จะเข้าประมูลมาวินในคืนนี้ ความจริงแล้วสำหรับเธอแล้ว 30 ล้านเธอไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันมากถ้าเทียบกับตัวมาวิน เท่าไหร่ก็ไม่อาจนำมาตีมูลค่าเขาได้ โรซาลีใช้สิทธิ์ของตัวเองในทันที เธอขึ้นคล่อมนั่งบนตักของมาวิน สองแขนคล้องโอบศีรษะเขาไว้ เธอมอบรอยยิ้มให้กับเขา เซอร์ไพรส์ มาวินทำเพียงแค่มองเธอ ในตอนนี้มาวินเกิดความกังวลอยู่ลึกๆ แต่เขาปกปิดความรู้สึกนี้ไว้ โรซารีรู้ว่าตอนนี้เขากับเลน่ามีความสัมพันธ์พิเศษกัน และเธอก็รู้ว่าเขากลับมาที่นี่ เธอยังรู้อีกว่าเลน่าเคยมาที่นี่ เขาจะต้องไม่ให้เธอรู้เรื่องเหล่านี้ สร้างความกังวลใจให้กับเขา อยากรู้จังว่าถ้าเลน่ารู้ว่าคืนนี้คุณเป็นของฉันอีกครั้ง เธอจะเป็นอย่างไรบ้าง โรซาลีอยากจะแบล็กเมลเขาแล้ว แต่ยังอ่อนหัดเกินไป มาวินผู้คร่ำหวอดอยู่บนเส้นทางชีวิตนี้ เขาหรือจะปล่อยให้หญิงสาวที่ไม่ได้สำคัญอะไรกับเขาเลย มามีอิทธิพลเหนือเขา มาวินแยกแขนโอบเอวคอดกิ่วดึงเธอให้เข้ามาใกล้ กระซิบเสียงแหบพร่าแสนเซ็กซี่ ถ้าอยากเหนือกว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมเคยเจอ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคืนนี้ว่า มาวินไล้ปลายลิ้นโลมเลียใบหูขาวๆ กระตุ้นหญิงสาว โรซาลีอดไม่ได้ที่จะคราง ถ้าโรซาลีเหนือกว่าเลน่า แน่นอนว่าคนตัดสินไม่ใช่ผม แต่เป็นผู้ชมที่จะได้เห็น ใครเหนือกว่าก็จะเป็นที่ยอมรับ คนที่ด้อยกว่าก็ต้องหายไป โรซาลีเบิกตากว้าง ใช่แล้ว ถ้าคืนนี้เธอทำได้ดีกว่าเลน่า ภาพความบันเทิงของเธอกับมาวินจะถูกเผยแพร่ออกไปแทน นั่นก็เป็นการประกาศออกไปว่าเธอได้เขามาครอง เธอไม่ลืมความอิจฉาที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เธอได้เห็นเลน่ากับมาวินผ่านหน้าจอนั้น แล้วถ้าต่อจากนี้หญิงสาวที่จะเป็นที่ถูกอิจฉาคือเธอ เธอก็จะเป็นผู้ชนะ มาวินยกยิ้มมุมปาก การมาครั้งนี้ของเขาหาใช่แค่มาทำหน้าที่ของตน แต่เขามาเพื่อที่จะหาทางลบวิดีโอภาพของเลน่าออกจากที่นี่ ถ้ามีหญิงอื่นที่เร่าร้อนกว่า แน่นอนว่าผับต้องเปลี่ยนวิดีโอการตลาดใหม่แน่ๆ แต่เขาไม่พาเลน่ามาที่นี่อีก เธอไม่มีทางรู้เรื่องนี้ มาวินซุกหน้าพรมจุมพิตประทับรอยแดงไปทั่วคอเรียวขาวของโรซาลี และทุกครั้งก็จะปรากฏรอยแดงเป็นจ้ำๆในทันที แค่เริ่มโรซาลีก็ร้องคราง ร่างกายบิดมวนกระสับกระส่าย โรซาลีเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เมื่อชายที่สัมผัสบำเรอกามให้กับเธอ คือผู้ชายที่ครองหัวใจของเธออยู่ แม้จะเป็นรักข้างเดียวอยู่ก็ตาม ความสามารถของมาวินครั้งนั้นกับครั้งนี้ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ครั้งนี้มาวินผสมผสานความอ่อนโยนลงตัวกับความดิบเถื่อนให้เธอได้กรีดร้องออกมาอย่างมีความสุข เรี่ยวแรงเขาไม่ตกไปเลยสักนิด ยามที่เขาพักเอาแรง เขาก็ไม่ทำให้เงิน 30 ล้านของเธอเสียเปล่า นิ้วมือต่างๆของเขาก็ชำนาญอย่างไร้ที่ติ ช่วงอึดใจหนึ่ง โรซาลีก็อดไม่ได้ที่เกิดการอิจฉาเลน่าที่หล่อนนั้นได้รับสิ่งเหล่านี้ทุกช่วงทุกเวลาที่หล่อนต้องการ มาวินจะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น เลน่าฉันจะต้องเอาเขามาเป็นของฉันอย่างถาวรให้ได้ ยิ่งมีความสุขมากเพียงใด โรซาลีก็เต็มไปด้วยความริษยา เธอต้องการผู้ชายคนนี้จนหัวใจแทบหยุดเต้น ให้ต้องใช้วิธีอะไร เลวร้ายแค่ไหน เธอก็ไม่เกี่ยงวิธีแล้ว ขอแค่ได้ร่างกายเขามาเป็นของเธอคนเดียว แน่นอนว่าหัวใจของเขาเธอก็ต้องการ แต่เธอคงไม่มีความสามารถที่จะได้หัวใจของเขามาในเร็ววัน เพราะฉะนั้นเธอจะต้องได้ร่างกายเขามาเป็นของเธอก่อน และเธอจะมอบความสุขทางร่างกายให้กับเขาอย่างที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน หลังจากนั้นเขาจะมอบหัวใจของเขาให้เธอไปยืนแทนเลน่าเอง เมื่อมาวินไม่หยุด โรซาลีก็ไม่หยุดเช่นกัน ทุกอย่างทุกลีลาดำเนินตามเวลาที่ถูกกำหนดไว้
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ